ทักทายเพื่อนๆชาว TikTok นะคะ ตอนนี้เราได้เปิดไพ่ให้คุณแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณเป็นใครในคลิปนี้ คุณคือเจ้าของร้านใหม่ คุณที่เพิ่งจะเปิดร้านใหม่ เปิดช่องใหม่ เปิดกิจการใหม่ๆ คุณผู้ซึ่งมีความฝัน ความฝัน ผู้ที่ซึ่งตามล่าหาเงินทอง ความมั่นคงในชีวิต คุณผู้ซึ่งผ่านการเฉลิมฉลองมาหมาดๆ ถ้าคุณเป็นคนลักษณะแบบนี้กำลังเผชิญสภาวะแบบนี้อยู่คลิปนี้คือคลิปของคุณค่ะ แล้วคุณมีคำถามอะไรคะ คุณเจ้าของร้านใหม่ คุณมีคำถามว่า ความรักครั้งนี้จะดีกว่าเดิมไหม คนรักคนนี้จะเข้ามาช่วยส่งเสริมหรือว่าจะทำให้ชีวิตของคุณแย่ลงไหม ถ้าคุณมีคำถามแบบนี้เราไปฟังคำตอบกันค่ะ คำตอบที่คุณได้ก็คือ คนรักคนนี้จะเข้ามาแก้ไข ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พฤติกรรม สันดาน บางอย่างของคุณ จากภายในสู่ภายนอก เธอคนนี้หรือเขาคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เขาจะเป็นภาพสะท้อนให้คุณเห็นตัวเอง เขาหรือเธอคนนี้จะพยายามขุดนิสัยที่ไม่ดีของคุณออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าจะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีในตัวคุณหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคบกับแฟนคนนี้ช่วยส่งเสริมทำให้คุณดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายครูบาอาจารย์ของคุณเจ้าของร้านใหม่ มีอะไรอยากจะแนะนำคุณบ้าง ท่านแนะนำคุณมาว่า ตอนนี้เป็นเวลาที่บุญส่งถึงคุณแล้วนะคะ กำลังบุญที่คุณได้สร้างมา มีพลังจะส่งผลให้คุณทำการอันใดก็จะสำเร็จทุกประการ ดังนั้นท่านจึงฝากเตือนว่าให้บริหารจัดการบุญของคุณให้ดีๆ พอมีแล้วก็อย่าลืมที่จะสร้างบุญใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าให้มันหมดไปจากบุญ หมั่นสร้างอยู่เสมอ ตอนขึ้นอย่าหลง ตอนลงอย่าท้อ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณเจ้าของร้านใหม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ